ง เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เป็นสิ่งที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนดังนี้ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ ขอให้สรรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่ามีเวรต่อกันเลย อย่าพยาบาทปองร้ายกันเลย อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขอให้สรรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงพ้นจากความทุกข์โดยประการทั้งปวงเถิด ขอให้สรรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่าได้ปราศจาก และอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติ และบุคคลที่เป็นที่รักที่ตัวมีอยู่เถิด สรรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้มีกรรมเป็นทายาท เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีหรือชั่ว จักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ต่างตรัสสอนไว้ว่า ทำทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นจะมาถึงตน ในกาลไหนๆ เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร เวรทั้งหลายย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเท่านั้น ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์ จงปกป้องคุ้มครองรักษา ทั้งคุณญาณบารมีของพระอริยะ ผู้ทรงอภิญญาทั้งหลาย จงช่วยปกป้องคุ้มครอง ช่วยให้มีอายุยืนยาว มีผิวพรรณผ่องใส มีความสุขและมีพลังคุ้มครอง เป็นเหตุให้เกิดพลังปาฏิหาริย์อันเป็นอัศจรรย์ ทำให้พญามัจจุราช เจ้ากรรมนายเวร ไม่พูดถึงและมองไม่เห็นข้าพเจ้า นี่แน่ ใส่ชื่อตัวเรานะครับ เธอจงมองโลกหรือตัวเองให้ว่างเปล่า ไม่มีตัวตน เมื่อเข้าใจมองโลกหรือตัวเองว่าว่างเปล่า ไม่มีตัวตน มัจจุราช เจ้ากรรมนายเวร จะมองไม่เห็นเธอ ขอกล่าวย้ำอธิษฐานขอให้เป็นจริงอย่างนั้นอย่างแท้จริง แม้ครั้งที่สอง ขอกล่าวย้ำอธิษฐานขอให้เป็นจริงอย่างนั้นอย่างแท้จริง แม้ครั้งที่สาม ขอกล่าวย้ำอธิษฐานขอให้เป็นจริงอย่างนั้นอย่างแท้จริง ผู้ใดประทุษร้าย หรือคิดร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้าย หรือไม่เคยคิดร้ายต่อ ลงโทษผู้ที่ไม่เคยทำความผิด ย่อมได้รับภัยร้ายแรงสิบประการ อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างทางตาเห็นคือ หนึ่ง ได้รับทุกขเวทนาหรือทุกขทรมานอย่างแรงกล้า สอง สรีระร่างกายถูกทำลาย สาม เจ็บป่วยอย่างหนัก สี่ มีจิตฟุ้งซ่านอย่างหนักอาจถึงกับเป็นบ้า ห้า ถูกทางราชการทำโทษอย่างรุนแรง หก ถูกกล่าวหาว่ามีความผิดอย่างร้ายแรง เจ็ด สูญเสียญาติขาดมิตร แปด ทรัพย์สมบัติมีอันพินาศฉิบหาย เก้า ไฟป่าหรือไฟไหม้บ้านชนิดไม่ทราบสาเหตุ ไม่น่าจะเกิดภัยเช่นนั้น สิบ ตายไปแล้วยังตกนรกชดใช้กรรมต่อ มานี่สิภิกษุทั้งหลาย มาณบัดนี้ ฉันขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลาย คือสิ่งที่ประกอบด้วย รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ
ปลานิลแล่ทำแดดเดียวปลาทับทิม
ปรุงแต่งให้เป็นตัวตน
ปลาดุกบีคุยทอดมันปลากาย
มีความเสื่อมสิ้นสลายไปเป็นธรรมดา
เนื้อปลาขูดปลาหมึก
พวกเธอพึงดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด
กุ้งขาวแล้วเราก็มีกุ้งแม่น้ำนะครับตัวใหญ่สดๆเป็นๆเลยนะครับ
คือให้มีสติควบคุมเสมอ
ออกมาดูกันก่อนได้นะครับ
อยู่กับปัจจุบันด้วยความมีสติเสมอ นี้เป็นพระวาจาสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า
มาแล้วนะครับรถบริการขายปลานิลวันนี้เรามีปลานิลปลานิลแล่ทำแดดเดียว
พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็น
ปลาทับทิมปลาดุกบีคุยทอดมันปลากาย
เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
เนื้อปลาขูดปลาหมึก
ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์
กุ้งขาวแล้วเราก็มีกุ้งแม่น้ำนะครับ
คือหลักคำสอนสำหรับผู้จะปฏิบัติตน
ตัวใหญ่สดๆเป็นๆเลยนะครับออกมาดูกันก่อน
เพื่อความหลุดพ้นจากกิเลส เป็นหลักการโดยย่อว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอย่างยิ่ง ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย การสำรวมในปาติโมกข์ ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค การนอนการนั่งในที่อันสงัด ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เมตตานิสังสสุตตปาโถ บทสวดพระสูตรว่าด้วยอานิสงส์ของการเจริญเมตตาธรรม ข้าพเจ้าคือพระอานนท์เถระ ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดีแห่งกรุงสาวัตถี ในกาลนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคำนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้มากแล้วคือชำนาญให้ยิ่งเป็นที่พึ่งของใจ ทำให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจ อันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญให้มากแล้ว ย่อมมีอานิสงส์สิบเอ็ดประการอย่างนี้ อานิสงส์สิบเอ็ดประการอะไรบ้าง ผู้เจริญเมตตาจิตนั้น หนึ่ง ย่อมหลับเป็นสุข สอง เมื่อตื่นขึ้นก็ย่อมอยู่เป็นสุข สาม หลับอยู่ก็ไม่ฝันร้าย สี่ เป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย ห้า เป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์ทั้งหลาย หก เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา เจ็ด ไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราวุธก็ดี ย่อมทำอันตรายไม่ได้เลย แปด จิตย่อมเป็นสมาธิได้รวดเร็วอย่างยิ่ง เก้า ผิวหน้าย่อมผ่องใส สิบ เป็นผู้ไม่ลุ่มหลงเมื่อทำกาลกิริยาตาย สิบเอ็ด เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้ว ทำให้มากแล้วคือชำนาญให้ยิ่งเป็นที่พึ่งของใจ ทำให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจ อันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญให้มากแล้ว ย่อมมีอานิสงส์สิบเอ็ดประการอย่างนี้แล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายอันนี้แล้ว พระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็มีใจยินดีพอใจ ในภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยประการฉะนี้แล ความเจริญอายุ ความเจริญทรัพย์ ความเจริญสิริ ความเจริญยศ ความเจริญพละกำลัง ความเจริญวรรณะผิวพรรณ ความเจริญสุข จงมีแก่ข้าพเจ้าในกาลทั้งปวง ทุกโรคภัยเวรทั้งหลาย ความโศกศัตรูอุปัทวะทั้งหลาย และอันตรายทั้งหลายเป็นอเนก จงพินาศไปด้วยเดช ความชนะความสำเร็จ ทรัพย์ลาภ ความสวัสดี ความมีโชค ความสุขพละกำลัง สิริอายุวรรณะผิวพรรณ โภคะความเจริญ ความเป็นผู้มียศ อายุยืนร้อยปีและความสำเร็จในชีวิตจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอสัพพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ ขอสัพพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ ขอสัพพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ จบท้ายให้ท่านหลับตาอธิษฐานในใจว่า ขออโหสิ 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 ได้โปรดให้อโหสิกรรมด้วยเถิด ขอเราและท่าน จงเป็นอิสระจากวิบากเวรกรรมร่วมของกันและกัน ณ บัดนี้เทอญ